ครับ สวัสดีครับ ตอนนี้เจ้าเด็กแสบมีตังเด็กแสบนะครับ ตื่นแล้วหิว กำลังกินไก่อยู่นะครับ อย่างอื่นไม่กินกินไก่ก่อนเลย นมก็ยังไม่กิน ผลไม้ก็มีให้ ยังไม่เอา ฉันเนื้อก่อน นมทีหลัง เด็กแสบ ตื่นแล้วหิว กินใหญ่เลย ไอ้ตัวอื่นมันไปไหนว่ายังไม่ออกกันมาเลย เป๋าตุงเด็กอ้วนอยู่ไหนเนี่ย ที่มีทองน้องทุงเงินอยู่ไหน ออกมากินหน่อยแล้ว มากินกับมีตังหน่อย มีตังเด็กแสบ อร่อยไหมลูก อร่อยไหม เด็กดื้อ กินไป กินให้อิ่ม อร่อยก็กินไป น้องมีตังเด็กแสบ เอาพี่เป๋าตุงมาเร็วมาแล้ว อยู่ไหนเนี่ย ได้ยินแต่เสียง มากินนมแล้ว